波紋。
สวัสดีครับทุกคน
お前の命
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับ
は今終わった。
วันนี้เราจะมาเล่น map World Strict Teacher กันนะครับผม
風の動きを読み、空気のささやきを聞く。
เราจะมาเอาตัวรอดจากครู
ファイナルモード根決殺。
อันแสนโหดนั่นเองนะครับผม
へっへへへへ。
ไปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าอยากจะเรียนเนี่ยต้องหา เอ่อ search for Rose Book Page ก่อนนะครับ ผมต้องไปตามหาก่อนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไกด์ให้ดูนะครับ ซึ่งไกด์นี้ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนให้ครับ น่าจะอยู่ในห้อง Skibidi Toilet นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อืม Skibidi Toilet ไปแล้ว โอเค มา bring delivery book to desk นะครับผม ไปเอาหนังสือไปวางไว้ที่โต๊ะกันปึ๊บ โอเค ผมขอจองโต๊ะนี้แล้วกันนะ มีใคร มีใครเอามาอีกไหม โอเค ไม่มีนะ โอเค ผมรอดื่มน้ำเลยแล้วกัน โอเค เพื่อนไป ให้เพื่อนไป refill the generator กันนะครับ โอเค มา มาดื่มน้ำกัน โอเค ไปเลย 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 พอดื่มน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องกินข้าวบ้างนะครับผม มาแล้วมากินข้าวกันเลย โอเค แล้วก็ยังไม่ต้องเปิดไฟฉายนะครับ เราจะประหยัดไฟไว้ก่อน โอเค study ก่อน เดี๋ยวครูมา โอเค เย้ เวลาถึงเที่ยงคืน แปลกไป ตายแล้ว คุณครูของเราได้แปลกไป ต้องกินข้าว ต้องกินน้ำ ไม่งั้นตาย ต้อง ต้องเรียนไม่งั้นตาย ต้องกินข้าวไม่งั้นตาย ต้องขี้ไม่งั้นตาย แล้วก็ fuel the generator เติมน้ำมันไม่งั้นตาย โอเค เฮ้ย teacher มา รุนมากเลยครับ ตอนนี้เปิดอ่านหนังสืออยู่ เอ่อกำลังอ่านหนังสืออยู่ครับ อ่านไปถึงหน้าไหนแล้วจ้าเด็กๆ หน้าสามสิบครับ ออกไปได้เลยไหม โอเค โอเคผมว่าผมกินน้ำก่อนดีกว่า กินน้ำก่อนนะครับ ไปรีบไปเอาหนังสือเปิดไฟฉายด้วย ต้องรีบลงมานะครับ ต้องรีบลงมาด้วยนะครับทุกคน โอ้ยปวดขี้ปวดขี้ ปวดขี้จังเลย อึ๊บ โอเค เดี๋ยวดื่มน้ำด้วย เติมออกซิเจน ต้องรีบเติมออกซิเจนก่อน โอ้ โอ้ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินน้ำไปกินน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ ต้องมากินข้างล่างก่อนนะครับ กินข้าวกินข้าวกินข้าว เติมน้ำเติมน้ำ เฮ้ยเติมน้ำสิ โอเคผมว่า ผมเติมออกผมว่ายังไม่ต้องเติมออกซิเจนดีกว่าไปเรียนดีกว่า อ่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ครับ โอ้ยปวดขี้ ทำไงดี ต้องไปรีบเข้าห้องน้ำแล้วทุกคน อย่าเพิ่งออกไป ไม่ไหวแล้วต้องต่อคิว ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนต้องต่อคิวต้องต่อคิวอึ๊บ โอ้คล่องขึ้น ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ ข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เออ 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 ต้องไปเรียนก่อนต้องไปเรียนก่อน ผมว่ากินน้ำอีกสักหน่อย มี generator ไหม เดี๋ยวผมเก็บแก๊สไว้ก่อน โอเค เฮ้ย เติม เติม โอ้ยังทัน ดีนะ ดีนะยังทน ยังทันนะ ใช่ไหม โอ้ก็ยังชั่ว โอเค โอ้ยปวดขี้อีกแล้ว โอเค ต้องไปขี้ก่อน ต้องไปขี้ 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 โอเค กินน้ำไปกินน้ำ กินน้ำไปกินน้ำ เดี๋ยวเราออกซิเจนใกล้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยเติม โอเค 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 กินน้ำ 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 โอเค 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 คือผมว่ายังไม่ต้องเรียน เดี๋ยว เดี๋ยวครูมาค่อยไป โอเค เรียน เฮ้ย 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 ครูเกือบ ครูเกือบแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่งไป เดี๋ยวครูก็มาหรอก ตอนนี้ต้องไปรีบเติมเครื่อง generator ก่อนครับ ไปกิน เฮ้ย ปวดขี้ ปวดขี้ โอเค ไปกินน้ำ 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 เดี๋ยวไปสำรวจห้องออกซิเจนก่อน ว่ามีออกซิเจนเหลืออยู่ไหม โอเค มีเหลืออยู่อีกหนึ่งถัง ต้องรีบไปแล้ว โอ้ เชื่อมาแน่ใช่ไหม อย่าเพิ่งเติม โอเค โอเค น่าจะได้อยู่มั้งออกซิเจนอะ น่าจะได้อยู่มั้งทุกคน ใช่ไหม ผมไปเอาแฮมเบอร์เกอร์ก่อน หิวหิวหิว หิวมากหิวมาก ผมว่ารีบวิ่งไปเตรียมรอเลย เพราะว่าตอนนี้ครูน่าจะใกล้มาแล้วแน่ๆเลย นั่นไง เติมน้ำก่อน ฮึบ ผมว่าไปเจอกันนะ ตอนนี้ต้องไปขี้ก่อน หิวหิวหิว เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปวด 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 แล้วเร็ว แล้วเร็ว โอเค กินน้ำ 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 กินข้าวด้วย กินข้าว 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 หยิบเบอร์เกอร์ลงมาก่อน เฮ้ย หกโมงเช้าแล้ว หกโมงเช้าแล้ว ว้าว หกโมงเช้าแล้ว ว้าว หกโมงเช้า วู้ฮู้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย